สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่เอสกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เอสพามาดูต้นส้มโอนะคะต้นอายุ1ปีที่เราปลูกไว้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพาเดินชมนะคะ อันนี้ต้นอายุ1ปีนะคะข้องรองนี่นะคะ ดูได้เลยค่ะ อันนี้1ปีนะคะ แตกยอดแล้วๆนี่ทุกคนนี่ แตกยอดอีกแล้วได้น้ำนะคะ ได้น้ำ ระหว่างรองนี่เราก็จะปลูก ผักสวนครัวไปด้วยนะทุกคนปลูกผักสวนครัวนะคะ นี่ต้นอายุ1ปีนะคะ นี่ก็มีผักสวนครัว อันนี้เป็นบวบนะทุกคน ระหว่างรอต้นส้มโอจะใหญ่นะคะ เราก็ปลูกผักไปด้วยนะคะ มีมะเขือ มีบวบนะคะ แตกยอดสวยมากเลยนี่ทุกคน สำหรับคนที่ว่าจะ กำลังมองหาคนที่กำลังมองหากิ่งพันธุ์นะคะ ของทางสวนนะคะมีจำหน่ายนะคะ มีจำหน่ายอยู่นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้กิ่งละ100บาทนะทุกคน ชุด5ต้น690บาทรวมส่งนะคะ เก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะ ใครที่จะรับโทรหาน้องเอสได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0808901517 นะคะ นี่ดูค่ะ ที่เราลงปลูกไป1ปีนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ เดินไปไกลไม่ได้นะ อินเทอร์เน็ตมันไม่มี ใช้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ
นี่ขันตอกไอ้นู่น
นี่สวยมาก
ตกไปแล้วช้ำ มึงเคยลงเรือในเล่ไหม
ค่ะ กิ่งพันธุ์ของเรานะคะ ใครที่รับจำนวนมากนะ เป็นร้อยกิ่งนะคะ เป็นร้อยกิ่ง 50 กิ่งขึ้นไปนะคะ น้องเอสให้กิ่งละ 80 บาทนะทุกคน แต่ว่าถ้าใครรับราคาปลีกนะคะ เป็นชุด 5 ต้นนะคะ 690 บาทนะคะ ใครที่สนใจจะรับนะคะ โทรหาน้องเอสได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0808901517 นะคะ